อ่ะ วันนี้เราจะมา
วัน
วันนี้มาทำอะไรจ๊ะ
นี้มาช็อปตลาดเองนะฮะ ตลาดหน้าฝนก็คือตรงนี้หง เป็นนี้เป็นเมนูพิเศษเพราะว่าฝนตก อันทีมงานเขากับพากันหนีหมดแล้วก็สิเหลือบ่จักคนเป็นโอกาสที่ดีเฮาสิเฮ็ดเมนูพิเศษ เพราะว่าถ้ามาหลายมันสิเบิดหลาย
อ๋อ อืม อันนี้คือผู้ร่วมเดินทาง
ผู้ถือของ
ผู้มาถือของ
นี่ปลาหมึกปะ
มีดาวของพี่บัวเป็นปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าวันนี้
เน้นไปเลย
เราจะทำเมนูอะไร
อุ้ยแต่ว่าของตีข้างหน้าเราจะลงไปบนลง เขาแบบได้ สามชั้นกินไหม ไม่กินหรอกเนาะแพง
กินจ้าเอา จะถามว่ากินไหม
อันนี้คือกัน อันนี้ เอาไหมนี่
เอาจ้า เอาเยอะๆเลย
มันจะได้กินหมูตั้งแต่สอบมาเมื่อนี้ที่ได้กินหมู
อืม
เอาซ้อนเขา ไปทำที่ของตัก
เป็นผู้ติดตามแล้วเนี่ย
เมาด้วยบอก เมาหมดเลย กินเลย วันนี้ไม่กินไก่
โอเค
วันนี้งดไก่
นี่เรามีหมูสไลด์ชาบูด้วย เอาพอเดียว พอก็พอปูอัดด้วยนะจ๊ะ
ไม่ซุกี้มันมีอะไรบ้าง
สุกี้ก็มีผัก
วุ้นเส้นเราใส่ไหม
ใส่ครับใส่
เส้นเสร็จแก้วเอา เส้นแก้วมันเป็นเส้นที่ไม่มี ไขมันไม่มีแป้ง รอร่มรอ อะไรอีก ปูอัดมีเหรอไม่มี
มีสิหนูทำอยู่ยังใส่เลย
หมูยอนี่ไง หมูยอกับของอุ้ยอันนี้ไก่เหรอ ไก่ หมูยอก็ของดีนะนี่ของดี เท่าไหร่
โอ้โอ้โอ้
สี่อันพอ เมนูยังไง
ยังไม่พอวันนี้ ไม่เต็มรถเข็นแล้วก็ไม่กลับ
ลูกชิ้นเอา อันนี้ดีกว่า เขาต้องหลายเนาะเพราะว่าอุ้ย เราจะไปซื้อทะเลอยู่ไง เปลี่ยนแต่หัวหน้าทะเลครับ
เราจะเน้นทะเล อันนี้คือส่วนประกอบ หมูนี่คือส่วนประกอบนะ
อ๋อเป็นวัตถุดิบก็คือ
วัตถุดิบ
ทะเล
ใช่แล้ววัตถุดิบของเราก็คือทะเล หมึกกุ้ง
น้ำจิ้มนี่ เลิศ แต่ว่าแพงนะ เอาอยู่เหรอ
เอาจ้า
เอาเลยเนาะ
<laughs>
โอ้กินแซ่บๆมื้อนี้
ไม่ใส่ผงชูรส
พอไหมนี่ พอแล้วเนาะ เดี๋ยวจะกวดไป
หมดพอดี
น้ำซุปหมดทุกอย่างหมดทุกอย่าง ไปไม่มี
น้ำซุปนี่จะอยู่แผนกเครื่องปรุง มานี่
เอาที่ลงมาสิ เลิศฟ้าไทย เราต้องใช้ฟ้าไทยนะเพราะมันเลิศ เอา
บอกของเขาแล้ว
เอา เปลี่ยนกับพ่อ มันนัวอยู่แล้ว เอาไว้เหมือนเดิม ไป เหลือผัก <coughs> เหลือผักเราไปเหมาร้านเอา เหลือยังอีก
เส้นอย่างเดียวเอาเส้นแก้ว
เป็นแก้วผักทะเลมันทะเลอยู่เนาะ ซื้อขนมให้พี่หน่อย คุณจะกินรสอะไร
ฮะหนูไม่กินจ้ะ <laughs> อ้อมกินไหม ชอบรสไหน
ไม่เอา
คนละห่อเนาะ
น้ำตาจะไหล ซึ้งใจ ฮะ
ไป
ตามเร็วเดี๋ยวตามมา พี่บัวไม่ซื้อไข่เหรอ
ใครเออมันแพงด้วยกัน ให้ตัวมาเว้ย ตัวมาแพงนึง
อ้อมใจ ยกไข่แผงหนึ่ง เอาแผงหนึ่งโอเค
นี่ใช่ไหม
ไปจ้าไปเลย ย่างอยู่ครับพี่น้องน้ำหมดท่านแล้ว กระเทียม
ไปแล้ว
เห็ด
เอาไหม ไม่เอาหรอกเนาะ
ไม่เอาก็ไม่เอา เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่า จะหมดเท่าไหร่
จ่ายเลยนะเอาไปเถอะ
ฮะ ไปแล้ว
แล้วเอาไปใส่
นี่ วันนี้เรามีเมนูซุกี้นะครับ ก็ปกติคนโตก็คือแบบ ต้องกินหมูกระทะดิ ต้องมากินซุกี้ ท่านคิดว่าบรรยากาศมันได้ไหม นี่ ร้านแรกเดี๋ยวต่อไปจะไปร้านที่สอง
ใส่ถุงไหมไม่ต้องใส่ ไม่ใส่ถุงนะไม่ใส่ถุง เดี๋ยวไม่ใส่
เขาคิดแล้วใช่ไหม
คิดแล้วที่วางอยู่ เข้าหรอ
อืมเข้าตกละ
เอามาก่อนมันก็เศร้า ไม่ว่าเรายิบหายิบสี่สิ โอ้โห ง่ายครับอีกคิดเดี๋ยว
ไม่หมายถึงว่าเอามาวางให้เขา
เท่าไหร่แล้ว
กลัวเขาเจ้าดู
2,000แล้ว
2,298 บาทอยู่ที่มาตรง
2298จ้า ต้องยิ้มนะเวลาจ่ายเงิน ใช่
สมาชิกมีไหมครับ
ไม่มีครับ แต่เป็นเห็ดไว้อยู่ที่นอก วันละพันสองพัน
เนี่ยพี่เอกซื้อไว้ไป
ซื้อไปทำไม
ข่าวซอยไอ้
เราไปซื้อข้างนอกเถอะ
ก็ลอง20
มันจะซับน้ำไหมนี่ อุ้ยมันบางมากเราก็จะลื่นหัวแตกพอดี
ไม่หนูหมายถึงตอนออกงาน
ไปกันเถอะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านต่อไปร้านนี้จบแล้วบ๊ายบายครับ เอาของขึ้นรถกัน มาแล้ววันนี้ร้านที่สองนะครับ วัตถุดิบหลักของเราเลยก็คือ ทะเล เอาเยอะนะจ๊ะ
เรามีกี่คน
เรามี31คน
31ตัว คนละตัว ว้าว กิโลละ250 บาทที่ขาย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้หลายๆวะ มีงานอยู่อุ๊ย
โอ้โอ้ขาดซะเนาะ
ประมาณกิโล หรือสอง เดี๋ยวมัน ตัว
อืม
เอา
อะไรเนี่ยกินอันนี้อ่ะอยากกินอันเนี้ย
ใช่ตังค์เหรอ
อืม
เอาสอง
โลหก
เอาก่อนสองเลย ให้กี่บาท ครับ
พี่มูไม่กินอันนี้เหรอ
มันไม่มี
พี่กินเราก็ใส่เข้าไปไง
ซุกี้เนี่ยมันไม่มีไม่มี
มันมี
ไม่มี
นี่
มันมีน้อยนึงเหรอ
ก็อาจจะมีน้อยนึงก็ได้
มันไม่มีซุกี้ไม่มี
แถมมาไหนวะพี่ตามตัวนี้
เกินหายยุค่ะ
<laughs>
โอเค2 โลขีดจ้ะ290
เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็น794ค่ะ
จ่ายเลยจ้า
ซื้อผัก20 บาทเด้อ700เท่าไหร่ก่อน
794
โอ้
แล้วเรายังไม่ได้ผักนะร้านนี้
ตอนนี้กี่พันแล้ว3,000แล้ว
ร้านที่สองผ่านไป 3,000แล้วเดี๋ยวเราไปร้านที่สามกันต่อนะครับทุกคนไปกันเลย
ไป
โอ้ยตากฝน ถึงแล้วร้านที่สามตลาดสด จตุรพักษ์พิมาน อันนี้เขาจะมาซื้อผักเลยพี่น้องเพราะเขาซื้อ
มีอะไรบ้าง
หมู แล้วก็อาหารทะเลไปแล้ว
ขายที่ไหนเนี่ย ใส่อย่างอีกนี่บ่ใส่บ่นี่
ค่ะแล้วก็ผักบุ้งไงพี่ภูมิ
ผักบุ้งไม่กินไม่ใช่เต่า
อ๋อ โอเคจ้า
อะไรอีกผักอะไรเขาใส่เร็วๆคิดสิ คิดสิเขาใส่ผักยังอยู่
ผักบุ้ง
ไม่กิน
แค่นี้เหรอจ้าไม่
มีแค่นี้ เอาใส่กับพี่นี่บ่ ใส่เดี๋ยว ที่เป็นหรอ อันนี้เจ้าบ้านหลังมีบัตรไงบ่
น่าจะเอาไปใส่
เป็นว่าเครื่องโล่เครื่องโล่ก่อน ครับอันกาดเท่าไหร่นั่น เป็นเท่าไหร่ มีอย่างอีก อันนี้ใส่ไหมนี่ใส่อยู่นี่เนาะอันนี้ขายเท่าไหร่นี่ กิโล10 บาท
อันนี้อร่อยนะ
เอาหมดเลยเอาหมดเลยเหรออันนี้อร่อยเนาะ
ใส่หรอ
แซ่บอยู่กวางตุ้ง
ว่า
เขามีอีกบ่ เออเอาให้ เอาโลหนึ่ง เอานี่โลหนึ่ง กวางตุ้งโลหนึ่ง ใช่ปะคาบ่
นี่ค่ะจ้า
มีอะไรอีกแค่นี้เนาะ เห็ดเดเห็ดเท่าเอาบ่เห็ด
ใช่แล้วมีแค่นี้ ถ้าถามก็เอาจ้า
อันนี้เห็ดถุงเท่าไหร่20บ่อันนี้ก็20บ่
แม่นค่ะอันที่เป็นกระปุก2 4 2ขึ้นมา
อันนี้บ่
แม่น
ที่ดำๆมันก็บ่เคยกิน
ลองกิน
อ๋อนะ มันแบบ มันแบบหน่อยกระปอตะเปะ อะไรสักอย่าง อันนี้ละยี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย100ใช่ไหม
ต้องใคร
100พอ ยี่เอา 5 อัน อุ้ยอยากกินอันนี้จังเลย
เอาไปผัดใส่หมู
ไม่
อ๋อ มันก็อร่อยดอกกระหล่ำเนี่ย ไม่ใช่สุกี้นะแบบทำเมนูอื่น
ไม่เอา บอให้กินสุกี้อย่างเดียว หมดแล้ว เป็นเท่าไหร่ครับ
อ๋อ เสียเงินแล้วน่าเปลี่ยนเลย
คิดว่าจะเกินไหม
ตั้งงบไปเท่าไหร่จ๊ะ
ไม่เกิน500เท่าไหร่ครับ
เกินแล้ว เกิน500ตลาดแรกแล้ว
400พอดี
เราจบร้านนี้ที่400นะครับทุกคน อยากกินเมนูพิเศษบ่อยๆ ใครอยาก support ก็เข้าได้นะครับทักไปเลยที่เพจ
วันนี้ขอบคุณแม่ตีนะครับแม่ตีพูดอะไรอีกอ่านสื่อกัน ถ้าพูดอะไรอีก
แม่หมวย
แม่หมวย
แม่ตี
พี่นูตแม่หมวยแม่ตีพี่นูตนะครับ support 3,000 บาทแต่ว่าตอนนี้ 3,000 กว่า เมนูพิเศษ
support ได้ตลอดนะครับอยากกินเมนูพิเศษทุกวันเลย ห้องหนูไปอยากกินแกงหน่อไม้แล้วกินแกงหน่อไม้ทุกมื้อเลยหัวหน้าให้กินแต่แกงหน่อไม้
ไป
ไม่อยากกินแกงหน่อไม้แล้ว
อยากกินเมนูพิเศษ
อันนี้บ่ได้เว้าพื้นไอ้นี่
อะไร ไม่ได้ยิน
กินแต่ไก่บ่ได้กินหมูจักเทื่อ
หมูกรอบ
อยากกินหมูกรอบ support อีกเนี่ยเด้ออยากกินเนื้อหมู
แต่ได้นี่
อยากกินพิเศษทุกวันเลยอ่ะแป๊บนึงพูดไม่ได้แล้วมาแล้ว
ได้ เอาไหม เป็นคนที่เขากินผักบุ้ง
ของหวานก็อยากกินนะครับทุกคน กินข้าวไม่กินหวานเหรอ <laughs> มันก็ไม่ได้
อะไร กินข้าวไม่กินหวานเป็น
เป็นไร
แล้ว
<laughs> ไม่เศร้ากินอย่างเงี้ย
ตัว
ดอกแค่ไหมเฮ็ดยังบ่เขาอีพ่อ
อยากกิน หน่อไม้ฝรั่ง
โอ้ เอาไปผัดเนาะ
ปิดงบแล้วไป
เอาอีกงบเร็วจัง
ออก หลายอยู่ดิเนาะ บ่หลายดอกแต่ว่ามันก็สิ
อืม
เมนูวันนี้เสนอต้มผักค่ะ
ต้มหมูต้มอะไรต้มหมูบอก
แม่ค่ะปกติผักต้องหลายเพราะเน้นกินผัก
อืม
เน้นเนื้อ ผู้ใดทันก็ทันเด้อ
คือไม่ได้ไปจองคิวเลย
บ่ทันก็ ผู้ใดมากินทันก็ทันบ่ทันก็แกงหน่อไม้บางเบ้น
โอเค ตามนี้นะครับทุกคน ผู้ใดอย่างนี้ก็ตามนี้เด้อผู้ใดมาท่านกับท่านผู้ใดมาบ่ท่านกะแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงเด้อ ขนาดสปอยเหรอ เปิดหรือยัง
ไม่รู้ต้องเปิด
แกเปิดให้แล้ว นี่ แทน แทน เอาแล้วของทะเลเราอยู่ไหน
มันก็อยู่ข้างหน้า
อ๋อ โอเคเรียบร้อยนะครับ คลิปที่3ก็จบแล้วเดี๋ยวไว้ เจอกันตอนทำอาหารตอนกินนะครับทุกคนคลิปที่3ลาไปก่อนบ๊ายบาย